สวัสดีทุกคนตอนนี้เราก็พากันมาเฮือน อ่าเฮือนแม่ไผ่เนาะ มือนี้คือบอกกันเลยว่ารถซาเล้งของเฮานี่คือฮับคนได้หลายแหงเนาะ <laughs> ฮับผู้โดยสารวันนี้ที่พากันไปบึ้งลูกของอ่า ลูกของอามิกเนาะอามิกเกิดลูก <laughs> วันนี้พากันไปสองสี่ สองสี่หกหกคนไปตอนนี้ก็สิพากันไปก่อนเนาะ
ขี่รถใหญ่อยู่
ขี่รถใหญ่ รถใหญ่บอกกันเลยว่าเป็นรถใหญ่อ่าคันแรกที่ลากได้หลายที่สุดในนครหลวงเวียงจันทน์ <laughs> ก่อนที่ขึ้นไปได้ก็บ่แม่นเรื่องง่ายนะทุกคน
น้ำท่วมแถวนี้น้ำท่วมเนาะ
น้ำท่วมทางเนาะ
อ๋อมึงเนี่ย
น้ำ ทุกคนพอกันเลยว่าท่วมแหง
เอาเอาตั้งเงียบเข้าไม่ไม่ไผ่
นี่ก็ง่ายเงือบแบง ฝนกระตกเนาะมึงแม่อุปสรรคคือฝนตกแน่ รถรถอันนี้ลากคนได้หลายอยู่แต่บ่มีหลังคา เสียดายบ่มีหลังคานี่เนาะ
ตาแล้วมาหักต้นไปเด้อ
มาเวียง มาเวียงจันทน์ต้องอ่า รถคันนี้แน่นอน ผู้ใดที่อยากมาเที่ยว
รถซาเล้งช่วยชีวิตเขาไว้
บอกผู้ใดอยากที่มาเที่ยวอ่า บ้านน้องแฟดบอกน้องแฟดเด้อเดี๋ยวสิเอารถซาเล้งไปฮับ <laughs> น่ะทางเยอะละ <laughs> โอ้สิบอกให้สิบอกให้จากคนนี่ เขาเลี้ยวหุ้มโอ้ลากหลายๆคนขนาด
แล้วเขาเขาสิ้นแล้วเมื่อวานนี้เขาเห็นเบื่อละ
เออ เมื่อวานเขาจะเห็นมือเห็นละ
นี่แหละไอ้เคยลอยแล้ว
<laughs> รถกะค่ายแรงๆประมาณห้าโมงรถกะสิประมาณนี้
ฝนตกที่ตกแห้ง
อืม บึ้งบึ้งฝน
บ่แม่นเบิ่งเบิ่งฟ้านั่นน่ะเบิ่งฟ้า
ตอนนี้ฝนละบึ้งฟ้า บึ้งฟ้า ฟ้านี่ครึ้มแหง <laughs> ตอนนี้รู้สึกออกมาออกมานอกแบบออกมานอกแล้วมีคนเลี้ยวหุ้มลายแหง ทุกคนบอกกันเลยว่าลมแหงเนาะ
เมื่อกี้นี่ลมแห้งแห้งไหน
บึ้ง บึ้งลมถ้าลมพัดมาค่ะคือสิบฮอดนี่แหละเบิ่งน้องบอมเนาะ
โทรศัพท์
เบิ่งน้องบอม คือสิบฮอดนี่นะทุกคนเลย
เมื่อกี้นี่ลมแห้งแห้งว่าป้า
เหมือนจะบ่รอดแล้ว โอ้ลมลมลม อ๋อลม
ฮอดแล้ววันนี้นะ
ฮอดแล้ว
โอ้
โอ้
เออมาฮอดบอนตัดเครื่อง
เออ
<laughs> เฮาคือว่าฮอดไวแท้ แถวนี้คือว่าคือว่าบ่ฝนจากเม็ดเนาะ แถวนี้เราบ่ฝนจากเม็ด ก็เกือบ
ทุกคนฝนจบขอบหัว
เกือบ เกือบฝนพระ
ฝนเมื่อกี้ที่มาลมแหงแท้
นี่เฮาก็สิมาพากันมาแวะตัดเครื่องกันเนาะเพราะว่าซื้อชุดใหม่แล้วสิมาตัดชุดใหม่ก่อนเด้อทุกคน อู้จักตัดนิดหน่อยเนาะ
โรงงานใหญ่เด้
อืมเป็นโรงงานใหญ่เลยนี่ อันนี้เป็นคนฮู้จักเนาะเป็นโรงงานของคนฮู้เป็นบ่อนตัดหยิบของคนฮู้จักนั่นเองเนาะ
โอ้เพิ่นฮับตัดหยิบส่งฮ้านตลาดฮ้านอันนั้นตี้
เอ อ ตัดอันเพิ่นรับตัดหยิบส่งเครื่องอยู่อันตลาดครัวดินตลาดอันเช้าเนาะ อ๋อ โอ้ยเดี๋ยวนี้งามเลยเนาะ
มีแม่ย่าตัดเครื่องเฮออีกวันนี้
<laughs>
ลูกไผ่เพิ่นมักอันนั้นเลยบ่
เพิ่นว่าเพิ่นมาส่งอีกเนาะ <laughs> พากันกลับตอนนี้กันเอาเลยโหตามประตูเพิ่น <laughs> เฮาก็ย่านจะบ่ได้ขึ้นเนาะ
เบิ่งฟ้าเรือ
พากันเลยบ่
โอ้
นี่นี่มันไม่ให้ยูทูบนะไม่ให้เป็นงานเป็นงานก็ไม่ให้ยูทูบ
ฮะ
<laughs> แม่น
ถ้าเลี้ยวนี่ก็อันตราย
เดี๋ยวมันไม่ได้ซื้อก่อน
เอาเอาเอา
มัน
เอาเอาเอา
มาแข่มาแถวว่า
เออ
ห้ามตัดเครื่องแก้วตา
แม่นี่มาอุดหนุนช่วยเพิ่นเนาะไผอยากมาอัน <laughs> ไผอยากมาซื้อเครื่องก็มาได้เด้อเป็นท่านอย่างเกาะ เกะมามาอีก <laughs> บ่ให้มาอีกได้
อันหยัง
ให้ซื้อเอา
บ่มีป้ายดอก
บ่มีป้ายเพิ่นตัดเพิ่นตัดหยิบตัดไปส่งเนาะตัดไปส่งอยู่ตลาดเช้าแล้วก็ตลาดหัวดินแม่นเพิ่นเป็นคนส่งหมดเลยเนาะเป็นสาขาใหญ่เลย
ขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้อ บ๊ายบายโอ้ฟ้าเหลื่อมอู้ปิดก่อน
หลังจากที่เราอ่าไปห้างตัดหยิบมาเนาะ
โทรศัพท์เอ้ยแฝด
เราก็มานี่ห้านขายยา
อันนี้เขาหาเงินบ่ได้
คือ เอ้ยจ๋าตอนนี้คือเอ้ยจ๋าหันเพิ่นกะไปซื้อยาเนาะทุกคน เป็นหยังจึงถามว่าซื้อยาซื้อยามาให้หยังนี่ซื้อยามาให้คนนี้นี่เอง เพราะว่าน้องบอมมันเจ็บหัวเนาะน้องบอมว่าน้องบอมเจ็บหัวเจ็บหัวแหงตั้งแต่มือ
ก็ถามมันเองแน่น่ะ
แรงพุ่นเลยเนาะ
นี่เลยเขาจะว่ามุมจะเข้าเลย
เดี๋ยว
พี่น้อง คนเลี้ยวบึงเฮาเพิ่นจอดเลี้ยวบึงเฮาเต็มเลย
ใจ
<laughs> จอดไฟแดง จอดไฟแดง <laughs> จอดไฟแดงเพราะว่าไฟแดงยังอยู่นั่นเนาะบ่แม่นจอดบึงเฮาได้ <laughs>
บ้านเราเป็นกลางแห่แม่
โอ้ยเลือกตายดิ
เอาไปถ่ายรูปรูปส้มวิวไหม
ยกมือยกมือ
อายเพิ่นรถถึงทางไลน์โคตร
รู้สึกมันมืดแล้ว มันมืดเอ้ยทันสมัย
เรื่องอย่างเนี้ย
อุ้ยนะอุ้ยอยู่ข้างหน้าเราจับเด้ออีก
อ๋อเอาลงตั้มไปแล้วไอ้เออไอ้ไอ้
ทุกคนเอ้ยดอกไฟรุ่นใหม่
เว้ยมุกคอยได้
มุก จับได้มุก กูตายตายตาย โอ้เบิ่งเส้นทางพุ่นเนาะ
เออปั่นไปเหือนไอ้เพจรถ นะ
เปิดรถตัวนี้มันก็สิโทนได้วันนี้
นะ
เออ
ไปลองตาม
สู้เลยจะตกลาย
อ๋อตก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 ผู้เสีย ผู้เสียที่ดี
จับจับล่างไว้เลยอยู่
เออจับอยู่ รถรุ่นนี้เขาต้องจับจับร่างเมียน
อ้อเปรี้ยวนะทางนี้เนาะ
เปรี้ยวขนาดเลย อืมบ่มีว่าเลย
เปรี้ยวโอ้ยเปรี้ยว
บอกได้เลยว่าพากันลูกสู่เนาะเพราะว่ามันต่ำ <laughs> มันต่ำเนาะทุกคนมันต่ำเราไปบ่ได้เออได้ย่างวันนี้นะ
ตอนสวยเด้ตอนตอนแก่รถกี้ฮะ
มันมันออกมันออกกำลังกายไง
มันอยากคือออกกำลังกาย
ซื่อนะ
ไปแบบนี้นะ
ไปเลย
ลุกๆย่างๆอยู่ห่างก็รถเยอะอีกเนาะ
นี่คือเส้นทางเนาะ
ก้อยก้อยพยานดูบอกอื่นนี่นะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เส้นทางการไปนี่ก็
มาทานอันมาทานอันนั้นแย่อันเป็นยางธรรมดาเลยเป็นแล้วธรรมดา
นี่ โหดน้ำโหดหายขนาด มีแต่น้ำกับน้ำน้ำอุ้ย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 
โอ้ยแม่อย่างบ่ฮู้ชอบอยาก
โอ
จับ
้
อันบอลลูนแม่เธอ
คือคือแม่ไผ่เนาะเป็นคนจับอ่า
จับโคมไฟ
ดอกไฟ
ไฟตัดรถรุ่นใหม่
<laughs> ไฟจากรถรุ่นอันนี้เป็นรุ่นอัน
รุ่นสองพันสอง
เกียร์ออโต้นี่นี่
ได้ปะ ว่ามันมีลงไปให้ตู่มั้ย
อ๋อสิโต คุณน่ะเอาลงวันนี้นะ
ลงอีก
เอานั่งกันเลยตี
ลงลงลงไปนั่งนี่ก็ได้
ลงลง
ไป
เบิ่งเขาสิโยกให้
พี่น้องลงอีกแล้ว ลงเพราะว่ามันหนักมันมีก้อนหินหลายผดเนาะมันมีแต่มากก้อนหินเนี่ยบางเม็ดเป็นแบบนี้นะเพิ่นเอามาซื้อละมันแบบมันสิต่ำนั่นคนถ้าว่าขึ้นขึ้นหลายคนเขาก็เลยว่าได้ขึ้นได้สามคนอีกสองคนลง เอ้ยอีกสามคนลงโอ้ยตาเกือบ อ้ายพี่น้องฮอดแล้วก่อนที่ฮอดได้ก็สุกรถเกือบตาย
ลงย่างลงย่างย่างลงย่างลง
ลงยัง แล้วก็สุกรถสุกไปสุกมาอยู่เนาะเขาก็มาฮอดจ้าเฮือนอามิกแล้วเนาะมาปึ้งแอน้อยเนาะทุกคนเพราะว่ามาครั้งนี้คือพี่สาวพาเที่ยวเวียงจันทน์อีกแล้วพาขับรถอ่าซาเล้งเที่ยวเนาะน้องมูถามความรู้สึกของน้องมูก่อนเป็นยังไงขี่รถซาเล้งเที่ยว <laughs> ขี่รถซาเล้งเที่ยวเมืองเวียงจันทน์ติ <laughs> เป็นจังไดแม่ไผขี่รถ
คัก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 ขี่ซาเล้ง ช่วงนี้ที่ว่าน้ำมันมันแพงแล้วก็ขี่ซาเล้งมาครอบครัว
ประหยัดน้ำมันเนาะเพราะว่ามาหลายคนก็ต้องว่าคันว่าเอารถจักรมาก็คือหลายคันเนาะทุกคนเขาก็เลยว่าพากันขี่รถซาเล้งมาเอาเนาะม่วนแหงเพิ่นว่าเด้แม่แม่ไผว่าเป็นครั้งแรกแม่ไผที่ขี่ซาเล้งเพิ่นบอกว่าอ่าส่วนน้อยสิได้ขี่เนาะเพราะว่าอ่าสมัยตะกี้หันเพิ่นเอาล้อมัดเอาเพิ่นว่าสิบ่คือสมัยนี้ได้ขี่ซาเล้งได้หกคนสมัยแต่ก่อนหันแม่นอ่า ได้เอาล้อมัดใส่เสือกแล้วก็แก้ทางท้ายกันไปเอาเพิ่นว่าเนาะ หลังจากที่มาฮอดแล้วเขาก็บ่รอช้าแต่งกินเลย
คือตอนนี้สิปิ้งปลาเนาะ
เฮา เนาะปิ้งปลานี่เนาะทุกคนปิ้งปลาอ่าดุกกับปลานิลเนาะ นี่อาหารตอนนี้อ่าเพิ่นกับเฮ็ดก้อนเฮาไป หลายแล้วเฮาก็มาปิ้งปลา
ปิ้งปิ้งปลาดุกเออปิ้งปลาดุกปิ้ง
โอ้ยเพิ่นเอาทาง
ปิ้งปลาดุกปิ้งปลานิลตำมักหุ่ง
ปลานิล
มันหมดขึ้นละ
เดี๋ยวมาเบิ่งอีกต่อไปว่าสิเอ็ดหยังกินต่อเนาะเพิ่นมายามเพิ่นเนาะทุกคนมายามเพิ่นเพิ่นจัดสุดโต
ถ้าเขาลืมเนาะเพราะว่าเขาสิเอามาหุ้งมาให้เขาลืมลืมเพราะว่า
แม่นลืมมักหุ่งฟ้าวแหงลืมมักหุ่งคนข้างนี่เพิ่นก็เปิดเพลงดังอีกเนาะบ่ฮู้ว่าสิติดลิขสิทธิ์บ่คลิปนี้เนาะ นี่น้องบอมมา เอามาเบิ่งเด็กแอน้อยนะทุกคน <laughs> มีผู้เอา ขาเข้าไปขาเข้าไปอย่ามาต้องดึงเสื้อไว้ <laughs> ต้องดึงเสื้อไว้ <laughs>
บ่เห็นไหมอยู่
เอาเปิดเข้าไปเอาเปิดเข้าไป
อยู่
ทุกคนน้องบอมมาเบิ่งแล้วให้ <laughs> เห็นไหม มา
บอกว่าไม่ชอบไม่ชอบ
ไม่ชอบออกไปออกไปไม่ชอบเพิ่นว่าดิ ไม่ชอบ
น้ำตาให้หลานนะ ตอนเข้าแล้ว
นี่พี่น้องตอนนี้เราก็ถึงเวลากินข้าวแล้วเนาะ นี่ก็บัดภาพบรรยากาศเนาะนี่ก็มากินเฮือน
มีพยานบง
อ่าไอ้คำเนาะกับเอ้ยมิกเนาะเพิ่น เกิดลูกเนาะ เราก็เลยว่ามายามเพิ่นเนาะทุกคน
เบิ่งเด้อใบบางยมเด้อ
มายามเพิ่นก็เลยว่ามากินข้าวน้ำเพิ่น
บงอันนี้มันอยู่ทำไมนิยม
<laughs> ไปเฮือนใดกินข้าวเฮือนนั้น
นี่ทำไมบางยมเด้อไปเบิ่งเด้อบงเด้อ
<laughs> บอกเลยว่าช่วงนี้คือแบบ อ่าพี่จ่ายแบบ
บงเบิ่งเด้อ
ตอนแรกนี่สองมือตอนแรกนี่บ่ได้กินข้าวอยู่หอเลยเนาะไปกินข้าวเฮือนเพิ่นตลอด <laughs> ฮะตอนนี้เราก็สิมากินข้าว
มีตำมากแตงแล้วก็
ตำมักแตงจืนไข่
ไข่ปิ้งปลา
ปิ้งปลาเนาะทุกคนเอ้ยตำมักหุ่งตำมักแตงเพิ่นว่า
หรือว่าปิดตาลายอยู่ดีนี้
ไปเดี๋ยวสิกินข้าวก่อนเนาะ
เจ็บหัวหาส่วนอยู่ อันนี้ใบอันนี้ใบบางยม
เบิ่งบงเด้อ
อืม บึงบงเด้อเด้อ
เขากินบงไว้บงกินเฮา
กินคือกันนะบง
<laughs> กินเลยสนะป่านั้นก็กินเลยซะ
แม่บ่เห็นบ้านเห็นเมืองอ่ะ
อืมแซ่บแฮง
น่าแหละ
พี่น้อง
ขี่รถ เครื่องเมืองก็สูงก็ขี่รถเป็นบ้านเห็นเมืองนะ
ได้จะได้มุกขี่รถซาเล้ง
ว่ามื้อนี้สวดน้ำหน้าบ่ได้อันนี้
ขี่รถเนี่ย
แล้วไม่เท่ามันที่ซื้อรถแล้วสิมาเบิ่งรถอยู่เวียงสิบอก แต่ต้นซ่านมันทางแดดทางฝน
เป็นรถอย่างนี้ฮุนไดปะ
บ่รถ
เขาวิ่งมา
กันนั้น
สูเจ้า
หัวยาวๆนะรถกระบะรุ่นเก่า
อืมปักเกอร์วะ
เขาเสิร์ฟ เขาเสิร์ฟข้างหลัง
ปักเกอร์
จ้ะ มันก็ไปเบิ่งให้มันย่อ ค่าหมูมาตัวหนึ่ง ยายมันไปโรงพยาบาลทศพรแน่เอาเมื่อ คนข้ามันขาหนึ่ง
ตอนเมื่อก็ว่าแสนลำบากแล้วตอนมาก็ยังแสนลำบากเนาะ <laughs> พากันลงสุก <laughs> เพราะว่าไปบ่ได้เนาะรถซาเล้งมันต่ำคานเนาะทุกคน นี่ มันต่ำแล้วก็เลยว่าต่ำคาน เกือบฟง โอ้เจ็บคนอีกแล้ว <laughs> ล่าสุดคือมันต่ำนี่ทุกคน <laughs> ไปบ่ได้ <laughs> เอาสุกสุกสุก
อ๋อนี่ตรงนั้น
สุกสุกสุก
โอ้ยขุมน่ะได้ยิ
โอ้
ได้
เจ็บอีกละ
ได้ยินไหมได้ยินไหมเออเดี๋ยวได้แล้ว
อืมเอา
เดี๋ยวมันมีขุมมีขุมมันน้อยนะผม
เอา
ผมยังมันโนนเท่านะ
ยืนไปดิ
เออ
บอกขุมเกียร์นะขุม
เออไปเดี๋ยวนี้ นี่คือเอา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 รถสลิงอันนี้เนาะอาจจะกระยับไปนิดนึงเดี๋ยวหาสิไปได้ก็โทษบวกไปเลยแหละ
เป็นเป็นน้ำรักษาข้างหน้าบ่
ได้อยู่ได้อยู่
ไปพี่น้องขึ้นต่อไป โอ้ยก่อนสิไปฮอดได้ก็บ่แม่นเรื่องง่าย มันบ่ไปบ่ไปทุกคนบ่ไปได้ลงสุกอยู่ตลอด
โยนอยู่แคมของ
ไปไปไปขึ้นอีกแล้วขึ้นอีกแล้วก็ลงอีก หลังจากที่ออกมาได้แล้วเราก็ต้องปิดดอกไฟไว้ ฮอดดึกมาแล้วแล้วก็รถก็สิบ่อาจมีหลายเนาะมีน้อยเนาะทุกคนนี่มันบ่มีทางสโลงทางโล่งประเดียวรถ ตอนนี้เขาก็มาส่งแม่ไผ่ก่อนเนาะเพราะว่าอ้าวไปอิน ไปอีเฮือนดีมา เอ้ย ไปอีเฮือนกรรมมา ไปพึ่งพี่น้องเนาะทุกคนพี่น้องเพิ่งเกิดลูกแล้วก็ฮอดเวลามาส่งสาวไผ่ก่อนแล้วแล้วเขาจึงกลับไปห้องเขาเนาะอ้าวอ้าคือสิมวนคักเนาะขี่รถซาเล้งมือนี้เนาะ หมาก็เห่าแหง อ่ะไปเดี๋ยวเขาก็สิกลับห้องเขาแล้วเนาะบัดนี้เนาะ มีคนง่ายเงื้อเพราะว่าเขาลุยน้ำมา อุ้ยมืดกระเป๋าตก
ไปไปมันไม่ซักนะมันยักซักนะ
ลุยน้ำเนาะน้ำท่วมทางเนาะทุกคน
โอเคเนาะทุกคนคือตอนนี้น้องบอมน้องยูก็ได้มาฮอดเหือนแล้วเนาะแล้วก็พากันอาบน้ำอาบในเสร็จเรียบร้อยเนาะกำลังจะเข้านอน ตอนนี้ก็เป็นเวลาอ่าประมาณสามสามโมงยี่สิบเก้านาทีเนาะคือ สิบเอ็ดโมงยี่สิบเก้านาทีกะม่วนแหงเนาะทุกคนพากันไปมื้อนี้ <laughs> คือแม่ไผ่เพิ่นก็ว่าเพิ่นก็บ่เคยขี่รถซาเล้งจักเทื่อเนาะเป็นครั้งแรกที่เพิ่นขี่ แต่เพิ่นขี่ให้แม่นขี่อันรถอันเอาล้อหันมัดใส่ท้ายรถแล้วก็เพิ่นหันนั่งอยู่ล้อเนาะเพิ่นว่าเพิ่นเคยขี่แบบนั้นม่วนแหงเนาะทุกคนพากันไปพากันขึ้นรถพากันลงรถซุก <laughs> ตามนั่นตามนี่มายุ่งมายะหลายเนาะก็มีคนเลี้ยวเบิ่งหลายเนาะก็บ่เป็นหยังเพราะว่าอ่า เฮาก็เลือกบ่ได้เนาะชีวิตของเฮามีหยังเฮาก็ขี่ไปมีหยังเฮาก็ใช้ไปก่อนหั้นแหละเนาะก็มีรถคันหนึ่งเลี้ยวเบิ่งเลี้ยวเบิ่งเลี้ยวเบิ่งเฮา <laughs> เออ เพิ่นหั้นลากลากสามเนาะลากสามเอาลากสามพันยงสี่ดิวลากสามเนาะเพิ่นหั้นลากสามไปเพิ่นเลี้ยวเบิ่งเฮาแล้วก็เลี้ยวเบิ่งจนคอสิหักพู้นแหละเฮาก็ว่าเออบ่ท้าเลี้ยวเบิ่งก็ได้อ่าของพวกเจ้ายังขับก่อนของพวกข้อยเด้อพากันเว้าซี้แล้วพากันหัว <laughs> ก็ประมาณนี้เนาะทุกคนมื้อนี้ก็พากันไปยามอ่าพี่น้องที่คลอดลูกอยู่ที่เวียงจันทน์นี่แหละเนาะก็ไปเบิ่งไปเยี่ยมไปยามเพิ่นไปเบิ่งหลานน้อยแข็งแรงดีบ่ก็ประมาณนี้เนาะน้องบอมน้องยูก็สิขอตัวพักผ่อนก่อนเพราะว่าเมื่อยแฮงเสียงจนเปลี่ยนเลยทุกคนมื้อนี้แบบเลาะหมดมื้อเลยเนาะบ่มีแบบพักมื้อบ่มีเวลาสิพักผ่อนเลยนะน้องบอมจนเจ็บหัวเพราะว่าฟ้าแดดแล้วก็ฟ้าบดฟ้าแดดแล้วก็ฟ้าบดบางบางพื้นที่ก็ฝนตกนำเนาะแต่บ่ตกแรงก็ประมาณนี้เด้อก็ชีวิตของน้องบอมน้องยูเข้ามาที่เวียงจันทน์ก็ม่วนดีเนาะก็ม่วนก็บ่ฮู้ว่ามื้อใดสิได้กลับบ้านก็ฝากทุกคนต้องรอติดตามเบิ่งเด้อก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องบอมน้องยูเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อและที่สำคัญบ่อ่าขอวอนพี่ๆ เอฟ ซี บ่ต้องกดข้ามโฆษณาของน้องบอมน้องยูเด้อเพื่อสิเป็นรายได้ให้น้องบอมน้องยูเนาะกะคลิปวิดีโอนี้จะขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบาย